สีติดนิ้วอันไหน นี่ไหนไหนดูสิ
เอาดู
อ๋อ ติดอันนี้ใช่ไหมแล้วเดมี่ต้องทำอะไรคะ ต้องไปล้างมือ
เฮ้ยถือ
ถูถูถูอะไรคะ ถูสบู่ใช่ไหม แล้วก็ล้างน้ำใช่ไหมคะ อ๋อ มือจะได้สะอาด ใช่ไหม ใช่ไหม เดมี่อยากกินนมอัดเม็ดใช่ไหม ทำไงก่อน ทำไงค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยิ้มหวานยัง ยิงฟันยัง ปิ๊งปิ๊ง นมอัดเม็ดเหรอ เก่ง ปิกาบู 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 ขึ้นมานั่งมาเดี๋ยวติดคอลุกขึ้นมา อ่ะลุกขึ้นอ่ะไม่ช่วย ไม่ช่วย อ่ะขึ้นมานั่งเร็ว ลุกขึ้นมานั่งเร็ว ลุกขึ้นมาเออ คนเก่ง คนไหนคือคนที่ชื่อว่าเดมมี่คะ คนไหนคือเดมมี่ คนนี้หรือเปล่า คนไหนคือมี่ อ๋อ นี่ แล้วใครสวยยกมือขึ้น โอ้โหแล้วแมวร้องไงคะ แล้วหมาคะ แล้วเดมี่หัวเราะยังไง เดมี่หัวเราะไง